แถว
เอานึ่งก่อนเอาต่อไป L
ออโต้มาแล้ว
L L ต่อแถว
อ่า
วานต่อไปวานอันนี้วานเร็ว
เออ วาน ข้าวเหนียวสิบบาทจ่ายเงินมา เออ
โท
อาโต้คาย
เอาโท
อาโต้เตะตุ้มอาโต้เตะตุ้ม
เอาขายหมดแล้วรีบไปต่อแถว
เออเออเจอ
สินค้าแพงนะ
อ้าวเจ้าอ้าวทำไมคายล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้อ่าคายทำไมครับ มันไม่อร่อยหรือว่าไง
คำใหญ่เลย
อ๋อมันใหญ่เกินไป
ไม่ใหญ่กว่านี้หนูกินไม่หมดหรอก
เอา L ต่อแถว
เอาจ้าอ่ะโอ้ยยังกินไม่หมดยังกินไม่หมด ห้ามวิ่ง ห้ามวิ่งเยอะ
เออเดี๋ยวเหนื่อยเร็ว
หนึ่งร้อยบาท
ไม่ได้หรอก เอาไปห้าสิบบาทก็พอ เพราะว่ามันใหญ่เกินไป โอเค
อืม
เออ
เอาเร็วเร็วระวังไม้ทิ่มด้วยนะ
เออ ใครกินหมูหนึ่งคำแล้วก็มาซื้อข้าวเหนียวมามีนะ
เออ
มันมีขายข้าวเหนียว
กินหมูหนึ่งคำ
อ่ะ อ่ะข้าวเหนียว อ่า ไปคำเล็กๆ คนนี้กิน
แล้วเปิดเปิดรถให้หน่อยครับ เดี๋ยวออม